เหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก หรือวันมหาวิปโยค การปราบปรามผู้ประท้วงบริเวณพระบรมมหาราชวัง และถนนราชดำเนินอย่างรุนแรง โดยรัฐบาลนายกรัฐมนตรีจอมพลถนอมกิติขจร จนมีผู้เสียชีวิตหลายสิบคนบาดเจ็บกว่า แปดร้อย คน และมีผู้สูญหายอีกเป็นจำนวนมาก การประท้วงนั้นเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุหลายประการคือ ประเทศไทยได้อยู่ภายใต้ระบอบเผด็จการทหารมานานเกือบ สิบห้า ปีตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ประกอบกับข่าวการฉ้อราษฎร์บังหลวงหลายอย่างในรัฐบาล รวมทั้งรัฐประหารตัวเองในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ข่าวการลักลอบล่าสัตว์ป่าในเขตอุทยานแห่งชาติ นำไปสู่การเรียกร้องรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย มีการตีพิมพ์บันทึกลับจากทุ่งใหญ่ ทำให้เกิดความสนใจในหมู่ประชาชน